มาดูที่ศึกอุ่นเครื่องกันบ้างที่เราจะไปเจอกับญี่ปุ่นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เราคุยกันใช่ไหมว่าเราไปเจอกับทีมตะวันออกกลางเท่านั้นเลยมันน่าจะ
อ่าเกมอุ่นเครื่อง ใช่ อืม
ครับ
มีเกมอุ่นเครื่องอีกสักเกมหนึ่ง
อ่า
อืม
ปรากฏว่า
แปลว่าเขาอยู่ในแผนนะแปลว่าอยู่ในแผนว่าจะนัดทีมตะวันออกกลางเตะอุ่นเครื่องเหมือนกัน
อืม
ไปแบบปิดด้วย
เตะแบบปิด
ใช่เตะแบบปิดนะ
เออ
อ่า
คะแต่ปรากฏว่าก็เนี่ยแหละยกเลิกไปแล้วอืมนะคะ
ยกเลิกละ แต่ว่ามีเหตุผลนะว่ายกเลิกเพราะอะไรใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีอย่างที่บอกว่าก่อนจะมีเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นใช่ไหมคะวันที่หนึ่งมกราคมนี้เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมทีมแหละค่ะก่อนที่จะไปเจอศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม
อืม
คือนอกจากนี้ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่ามีรายงานนะคะว่าเขามีการลง booking ไว้แล้ว
อืม
ว่าเดี๋ยวจะไปเจอสักแมตช์หนึ่งที่จะจัดอุ่นเครื่องกับตะวันออกกลางเพื่อเตรียมตัวก่อนนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเป็นรายงานออกมาเลยว่ายกเลิกเกมนัดนั้นค่ะเนื่องจากมาซาทาดะอิชิอิค่ะหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเขาบอกว่าคือต้องการจะซ้อมแท็กติกล้วนๆเลยก่อนที่จะเปิดสนามไปพบกับคีร์กิสถานก็เลยยกเลิกไป
อืม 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 อันนี้ก็คือเป็นความต้องการของทางโค้ชทีมชาติเองทางอิชิเอง
อืม
ใช่อืม
นะซึ่ง มาลองเรามาลองคิดคิดดูมันก็มีเหตุผลเหมือนกันแหละนะครับโอเคอาจจะน่าเสียดายเกมอุ่นเครื่องกับทีมใดสักทีมหนึ่งซึ่งน่าจะนัดได้อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ อืม
อืม
ทีมในตะวันออกกลางที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกสายอาเซียนเนี่ยมันก็ต้องมีแหละแล้วก็เขา
อาเซียน เออ
ค่ะ
ก็อาจจะอยากจะต้องการเจอกับเราไอ้เรื่องนัดเนี่ยไม่น่ายาก
ครับ
อืม
ไม่น่ายากแต่ว่าอิชิอาจจะมองว่าถ้าเตะเนี่ยมันก็ต้อง
คือเวลาไหม
หนึ่งวันเต็มๆอ่ะที่จะต้องเสียไปกับการเตะตรงนี้
คือ
เออ
ต้องเข้าใจได้ว่าเราเพิ่งเปลี่ยนโค้ชไงพี่กุยน้องกุ๊กกิ๊กนะฮะ
ถูกต้องเป็นโค้ชใหม่เนี่ยเขาอาจต้องการทำความเข้าใจกับนักฟุตบอลเรื่องแท็กติกที่เขาต้องการมากกว่า
ใช่ ใช่นะครับ คือมันไม่เหมือนทีมอื่นที่โค้ชเขาคุมทีมมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
นักฟุตบอลเข้าใจแท็กติก
ก็รู้ทางอยู่แล้วมีคู่มือ
ใช่ใช่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้ว
ใช่
แต่อิชิเพิ่งเข้ามานะฮะ
อืม
คือคนที่เข้าใจแท็กติกอิชิมันก็มีแค่นักเตะที่เคยร่วมงานกันในสมัยที่คุมสมุทรปราการ
ค่ะ
และสมัยที่เคยคุมบุรีรัมย์นะฮะ
บุรีรัมย์ อืม
อืม
ส่วนคนอื่นที่ไม่เคยร่วมงานก็ไม่รู้แหละว่าแท็กติกของอิ
อืม
อืม
ชิเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยอิชิเองต้องการซักซ้อมทำความเข้าใจตรงนี้กับนักเตะทีมชาติไทย
ใช่
ใช่ใช่
อืม
คิดว่าประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของเวลาเพราะมันเป็นทรัพยากรที่มันขอเพิ่มไม่ได้อะ
เออ
อืม
เออคือทุกคนมันมีเวลาจำกัดแค่นี้โดยเฉพาะอิชิอิอย่างเงี้ยโอ้ยต้องมาทำความเข้าใจนักเตะตั้งกี่คน
อืม ใช่เพราะฉะนั้นหลังเกม
อืม
อืม
กับญี่ปุ่นก็คือก็โอเคลงลงในเรื่องของแท็กติกอาจจะหยิบเอาสิ่งที่เห็นในเกมกับญี่ปุ่นมาเรียกว่าคุยกับนักเตะอีกทีหนึ่งแล้วก็ผมต้องการอะไรจากพวกคุณบ้าง
ค่ะ
เออ
อืม
ซักซ้อมแท็กติกเพราะวันหนึ่งวันที่จะหายไปกับเกมที่ต้องไปเตะอุ่นเครื่องก็มันมันถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในการแบบเข้มงวดเรื่องแท็กติกว่า
อืมว่าควรจะยังไง
ทดลองทดสอบให้มัน
จับคนนี้ชวนคนนั้นเออ
ชัดๆเน้นๆมันอาจจะได้ประโยชน์กว่า
อืม ครับแต่
ค่ะ
เออ
จริงจริงๆแล้วผมก็เสียดายเหมือนกันนะ
เสียดายเหรออืม
อย่างน้อยนะน่าน่าจะมีบททดสอบอีกสักแมตช์หนึ่ง
อืม สักหน่อย
อ่า
นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเอ่อไม่อุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมจากตะวันออกกลางเนี่ยถ้าหากว่าอิชิเขาอยากลองเกมเนี่ยเขาก็น่าจะ
หนึ่ง
นัด
อุ่นเครื่องกับบางสโมสรนั่นแหละ
ใช่ใช่เชิญ
อืม
นะครับน่าจะทำได้
สโมสรสักบางบางสโมสรมาขอเตะด้วย
อืม อืม
อืม
น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็
อ่า
ถ้าว่าเราจะมีเกมอุ่นเครื่องก็ตามโปรแกรมเดิมไม่มีแทรกเข้ามา
ตามโปรแกรมเดิมใช่ค่ะวันที่หนึ่ง
ครับ
มกราคมนะคะ เจอกับญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเข้าเอเชียนคัพผลนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกโปรแกรมนะคะ ถ้าไปดูเนี่ย เราอยู่กลุ่ม F นะคะ รอบแรกวันที่
อืม
สิบหก มกราคมจะเจอกับคีร์กิสถานค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเจอโอมานวันที่
อืม
ยี่สิบห้า มกราคมก็จะเจอกับซาอุดิอาระเบีย
ใช่
งานหนักงานหินอยู่นะอืม
อืมมันมันมันหนักอยู่แล้วแหละฮะเอเชียนคัพในรอบสุดท้ายนะเมื่อก่อนนะคือยิ่งกว่านี้นะเมื่อก่อนมีสิบหกทีมเนี่ยโอ้โหมันจะมีแต่ทีมเก่งๆเข้ามา
ใช่
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่มไปเป็นยี่สิบสี่ทีมนะมันยังพอมีทีมที่เอ่อระดับเดียวกับเราหรือว่าอ่อนกับเรานิดนึงแหละเข้ามาบ้าง
อืมอืมอืม
<laughs> นะฮะ
อืม
อันนี้ก็อยาก ลุ้นอยู่ลุ้นในเรื่องของ
ค่ะ
การถ่ายทอดสดนะนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยมันก็มีหลายๆคู่ที่มันก็น่าดูนะ
อืม ใช่ บางอย่างเราก็อยากจะดูอ่ะอืม
อย่าง เออเพราะว่ามันทีมอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขาก็มาเตะใช่ไหม
ผม ผมผมเชื่อว่าแฟนคลับโซนนึงมินอยากดูเกาหลีอยู่แล้ว
ใช่
แฟนคลับมิโตมะแฟนคลับเอนโดหรือว่าแฟนคลับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็อยากดูญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อืม
ถูก
มันมีกลุ่มไหนที่มัน
ถูกไหม
ต้อง
น่าสนใจอย่าง
เออ
อืมแต่ก็อย่างที่บอกอะถ้าสมมติเขาจะขายเขาก็
กลุ่ม A นี่จีนจีนเจอกาตาร์
ใช่
ขายเป็นแพ็ค
แต่เขาเขาจะขายยกแพ็คทั้งหมดห้า
อืม
มัน
สิบเอ็ดเกมเงี้ยแต่ว่า
มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติแหละสำหรับฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ในรอบสุดท้ายเนี่ยเขาแบบ
อืม
มันสามารถแบบว่าขอแบบเจรจา
จริงๆมันน่าจะแยก
ยาก
เงื่อนไขซอยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
น่าจะแยกแพ็คได้นะแบบว่าเราก็ไม่ได้ได้ได้แบบว่าน่า
ยาก
ยากอะ
เขาจะสามารถขายได้อีกหลายแพ็คนะเอาจริงๆ
เออ
จริง
อ่ะ
อืม
อ่ะก็ไปขาย
อืม
ทาจิกิสถานขายอินเดีย
ใช่
ใช่ไหมแพ็คไทยก็ขายแพ็ค
อืม
อืม
ไทยไปคุณอยากซื้อเต็มแม็กก็เรื่องได้แต่ถ้าคุณจะซื้อแพ็คของคุณเลยก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่ไม่เคยเห็นนะ <laughs> รอบสุดท้าย
เออแต่มันจริงอาจจะ
ทั้ง
ใช่ป่ะ
ทั้งฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเอเชียนคัพนะไม่เคยเห็นการการแบ่งแพ็คขายแบบนี้นะก็ก็ต้อง
อืม
อืม
ดูแต่ผมก็เชื่อว่า สุดท้ายเราน่าจะได้ดู นะฮะ
ก็ได้ดูวิธีไหน
เชื่อได้ไหมเนี่ย วิธีธรรมชาติอ่ะ
ญี่ปุ่นกับเวียดนามเนี่ยถามว่ามันไม่น่าดูเหรอญี่ปุ่นกับอินโดนีเซีย
น่าดูสิ ใช่
ใช่ป่ะ
เออ
เออ
ใช่ไหมอ่ามีอะไรอีกอะนี่นี่อันนี้คือกลุ่มรอบแรกนะเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้ก็อยู่กับมาเลเซียก็
อืม อืม
อาจจะระดับหนึ่งแต่ว่าไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงไทยเราดูทุกนัดอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
นะครับ
และและอย่างทีมอย่างซาอุดิอาระเบียทีมร่วมกลุ่มกับเราเนี่ย
ใช่
อืม
ก็น่าดูเหมือนกันนะโรเบโตมันชินี่มาเป็นกุนซือเนี่ยนะฮะ
น่าดูนะ
ใช่แล้วอย่าลืมว่าพอเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยมันน่าดูทุกคู่แล้วนะ
อืม
ใช่
มันเข้มข้นมากขึ้นอ่ะ
ก็
อืม
อืม
แม่อ่ะก็เราก็รอลุ้นกันว่าจะได้จะได้ดูไหม
อ่า
พูด
นะครับ
ก็
มาว่า ก็ แล้วก็ โอ้ย
หรือว่าดูด้วยวิธีไหน
ก็รบกวนผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ใช่ค่ะอยาก
เอ่อ
วิงวอน
ดูอ่ะ
วิงวอนก็แล้วกันนะฮะ
ขอ
อืม
อยากดูเอเชียนคัพนะครับ
วิงวอน
ขอความเมตตาผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนี่ย
อืมเราจะไปลงขันกันเองก็ไม่ไหวอะสามคน
ครับ
ทุนเราไม่สูงขนาดนั้น
หมดตัวเลยจ้า
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา